สวัสดีครับ ช่องช่างปัญญาพาทำนะครับ วันนี้มารีวิวชาลีนะครับ ชาลีเครื่องไนท์110นะครับ เอกสารครบเล่มโอน เครื่องดี ไม่ลื่นไม่หอนไม่ควันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ ครับชาลีคันนี้เป็นเครื่องใน110นะครับ ปกติเจ้าของเดิมเพิ่นนั่นว่าจะเอาไปต่อทะเบียน เอาไปโอนไปหยังมาไว้ใส่นะครับ แต่ว่ามีอันต้องได้ขายก่อนก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดในจุดนั้นนะครับ รถคันนี้เครื่องดีครับบ่ลื่นบ่หอนแล้วก็บ่ควันแล่นออกดีนะครับ ผมก็ขี่ใช้งานอยู่นะครับใช้งานดีครับ โอ้ประหยัดน้ำมันแบบคักครับ สงสัยว่าล้อเพิ่นน้อยบ่ฮึ ประหยัดน้ำมันแห้งขนาดเลย แล้วก็ระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้าย แล้วก็ ไฟเลี้ยวก็ออกนะครับ ก็ออกใช้งานได้ปกตินะครับ เพิ่นก็ต่อไว้หมดอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันได้สมบูรณ์แบบเต็มร้อยนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ ใน110คันนี้เครื่องนี้บ่มีคาดมือนะครับ เป็นคาดเท้านะครับ ก็ ใน110คาดเท้าปกติก็มีหน่อยอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่คาดมือนะครับ แต่นี่ก็เพิ่นก็ได้110คาดเท้ามาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ติดเครื่องให้ฟังเสียงกันนะครับ ครับ โอ้ ไป เกียร์บ่ว่าง พร้อมใส่พร้อมแล่นเลย เครื่องดีขนาดนะครับ แล่นอันนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขี่ให้เบิ่งนำนะครับ เพราะว่ามันบ่มีคลัตช์มือ ก็คือสิขี่นำได้อยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นตั้งผ่อนดับ คือว่าแต่เฮาวางมือมันก็ดับนะครับ ผมก็บ่ได้เฮ็ดต่อนะครับ เดี๋ยวผมลองขี่ไปให้เบิ่งนะครับ บ่กล้าแล่นเร็วปานใดเด้อครับ ขี่ ครับ อันขี่มือเดียวก็เลยบ่กล้าแล่นไวนะครับ แต่ว่าเบรกหน้าเบรกหลังก็มีครบนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ แล่นออกดีครับ เร่งนี่ออกดีขนาดนะครับ เอาครับ ก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาโทรมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะชี้แนะอันใดก็เม้นมาได้นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ทุกๆท่านนะครับ ครับ สวัสดีครับ